ผมโคตรอยากต่อยเลยผมโคตรอยากได้นวมเลยแต่บอกคำเดียวว่าสภาพผมมันไม่ไหวครับ ชัยศิริที่ไม่เคยแพ้ใครก็กินมาแล้วครับพันพยัคฆ์แชมป์สามปศเนี่ยผมพศาสตร์มาแล้วครับผมเป็นซุปเปอร์เล็กทุกวันนี้เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่ก็ปราบมาแล้วครับก็เคยเจอมาหมดครับผม
โดนซ้ายอันธพาลเลย อ่า นี่นะ หลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้วันฉลองหมดสภาพแล้ว
ครับ
เลิกเถอะ
ครับ
อย่านู่นอย่านี่เลย
ผมบอกคำเดียวว่าผมเคยทำของผมได้แล้วเคยเป็นมวยเงินแสนเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นแชมป์ไม่รู้กี่เส้นผมโคตรมีความสุขเลยคุณอย่ามองข้ามผม
เออ ตอนนี้ครับผมอยู่ที่ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับเรามีภารกิจที่จะต้องพูดคุยกับนักมวยกันนะฮะในรายการคุยมุมสังเวียนวันนี้ครับเราต้องบอกว่าพิเศษสุดๆเลยนะครับได้เจอกับสุดยอดตำนานมวยหนึ่งคนที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าโด่งดังในโลกโซเชียลมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปตลกคลิปฮาอะไรต่างๆเดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันเลยนะครับซ้ายอันธพาลวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวันฉลองสจโต้งปราจีนครับ ตอนนี้ครับผมอยู่กับสุดยอดอินฟลูเอนเซอร์สายมวยนะครับแหมผู้ติดตามเนี่ยเยอะแยะมากมายครับเรามาอยู่กับเขาแล้วครับวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
นะพี่ลองแนะนำตัวแฟนมวยสักหน่อย
สวัสดีครับผมวันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือว่าวันฉลองสจโต้งปลายกินนะครับ
โอ้โหนี่นะสีเสื้อนี่สุดยอดเลย
ครับ
นะสจโต้งกับเสี่ยแขกเนี่ยใครสุดยอดกว่ากันเนี่ย
ก็ทั้งคู่ครับผมครับผม
นี่นะ <laughs> ชงให้แบบอย่างนี้เลย
ครับ
เอาวันนี้ครับเรามีเรื่องราวจะคุยกับวันฉลองกันนะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหลายเรื่องราวแล้วก็มีคำถามที่ทุกคนเนี่ยอยากได้คำตอบว่า เอ๊ะมันถึงเวลาของวันฉลองหรือยังคำถามนี้ผมเชื่อว่าผมเองก็ไม่อยากถามนะวันฉลองก็ไม่อยากตอบแต่วันนี้เนี่ยเราต้อง
ครับ
มีคำตอบให้กับแฟนมวย
ได้ครับผมถามอะไรผมตอบให้หมดเลยครับ
อ่า ถามอะไรตอบได้
ครับผม
นะสุดยอดมากนะ
ครับ
เรามาพูดถึงในเรื่องของไม่ซีเรียสก่อนแล้วกันนะครับปัจจุบันนี่ก็ทำโซเชียลนะ
ได้ครับผม ครับ
แล้วก็มีการซ้อมมวยอยู่บ้างแต่ว่าไม่เลิกแน่
ไม่เลิกยังยังยังไม่เลิกครับก็อยู่ไปแบบนี้ก่อนครับ
อ่า
ก็มีหลายหลายพื้นที่หลายๆอะไรก็อยากให้ไปต่อยอยู่ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกูคแมนเขมรหนึ่งนี้ก็จะให้ผมไปต่อยให้ค่าตัวแปดเก้าหมื่น
นะ
ผมผมไม่ไปดีกว่า
โอ้โห
ถ้าแพ้มายิ่งจะโดนหนัก
ตอนนี้นี่ผู้ติดตามเนี่ยกี่คนแล้วครับ
ในเฟซก็น่า
รวมๆเลยทั้งหมดเนี่ย
รวมโอ้เกือบล้านอยู่นะครับรวมโน่นรวมนี่แฟนเพจ
โอ้โห
YouTube TikTok อะไรรวมกันก็น่าจะเกือบ
ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
จุดเริ่มต้นของการทำโซเชียลของวันฉลองเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ
ผมคิดอะไรผมก็อยากทำเลยครับ
อืม
แต่เขียนหนังสือไม่ออกนะครับครับบางทีก็ให้แฟนเขียนให้ช่วยคนนั้นคนนี้เขียนให้บ้างครับ
<laughs> ครับ
แต่เราคิดเราคิดว่าเราอยากทำโน่นทำนี่เราลองพูดนี้อะไรประมาณนี้
อืม นะก็เป็นที่มานะแล้วคนก็ชอบ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็มีประเด็นอยู่บ้างนะครับก็คือเห็นในคอมเมนต์เนี่ยบางทีคนก็เห็นเราเล่นตลกอ่ะก็เล่นหัวเราบ้าง
ครับ ครับ
คือเรียกได้ว่าล้ำเส้นบ้างอะไรเงี้ยวันฉลองคิดกับเรื่องนี้ยังไงฮะ
ครับ ไอ้เรื่องพวกนี้นะครับบางทีแล้วเราก็ ผมไม่เป็นคนไม่ซีเรียสแล้วแต่ส่วนอีกแบบนึงเอ้ยทำไมให้เด็กเล่นหัวทำไมให้เด็กทะลึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับทำไมต้องเป็นแบบนั้นในกรณีถ้าผมไปถ่ายแล้วถ่ายแล้วเราเราอยากถ่ายคลิปวิดีโอหรือถ่ายอะไรไปแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
เราก็ต้องไม่อย่าไปซีเรียสตามหลังเลยครับ
<laughs>
ถ้าในสิ่งกับพวกเด็กๆน้องๆอะไรนี้ครับ
อืม
ครับผม
คือเอางี้ดีกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยบางคนไม่เคยเห็นวันฉลองต่อยเลยสักครั้งเดียว
ครับ
แต่ชอบเพราะว่าแบบตลกอะไรเงี้ยมาติดตามช่วยเล่าความเป็นมาความยิ่งใหญ่ของวันฉลองหน่อยได้ไหม
ครับ ครับ บอกคำเดียวว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับผมผมเป็นแชมป์เนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดเก้าเส้นนะครับไม่รวมไม่รวมแชมป์อันเดียวอันเดียวนะครับ
อืม ครับ
ไม่รวมที่สละไปและชิงใหม่ครับ
เออ
แต่ตอนร้อยแปดปอนด์เนี่ยผมค่าตัวเกือบแสนนะครับผมแล้วมาตอนร้อยสิบครับร้อยสิบห้าปอนด์ผมค่าตัวแสนสองแสนสามครับ
โอ้โหถือว่าพีคมาก อืม
ดูเดือดประจำปีของลุมพินีนี่สามปีซ้อนเลยแล้วก็ถ้าพูดเรื่องประวัติเนี่ยมันยาวไม่ว่าจะเป็นยอดมวยในปราบมาหมดนะครับ
นี่
ไม่ว่าจะเป็นชัยศิริที่ไม่เคยแพ้ใครก็กินมาแล้วครับ
โอ้โหโดนซ้ายอันธพาลแล้ว
พันพยัคฆ์แชมป์สามปศเนี่ยผมพศาสตร์มาแล้วครับผมกินน้ำพันครั้งละแสนล้านสี่ครับ
โอ้โห ยอดมวยสามปสก็จัดการมาแล้ว
จัดมาแล้วแล้วก็ไม่จะเป็นซุปเปอร์เล็กทุกวันนี้เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งอยู่
อ่า
ก็ปราบมาแล้วครับ
โอ้โหนี่นะ
ก็เคยเจอมาหมดครับผม
ที่มาของซ้ายอันธพาลเนี่ยนะมันก็มาจากประมาณตรงนี้แหละ
ครับ ก็น้องๆที่ไม่เคยเห็นนะครับลองเข้าไปดูประวัติพี่หลองนะครับพูดแล้วมันยาว
เออนี่นะอย่าให้อย่าให้พูดเยอะเออ
มันยาว เดี๋ยวจะหาว่าพี่ขี้คุยแต่พี่ไม่คุยนะพี่เคยทำได้ครับ
ใช่
บางคนน้องๆอาจจะมองพี่เป็นเอ้ยเลยวันฉลองว่าไม่
อืม เดี๋ยวร้องไห้มั่งเดี๋ยวแก้ผ้ามั่ง
สายเมา เออเดี๋ยวเดี๋ยวกินเหล้ากินเบียร์เยอะหรือเปล่า
<laughs>
ผมเคยทำของผมได้แล้วผมผมผมบอกคำเดียวว่าผมเคยทำของผมได้แล้วผมเคยผ่านถึงจุดนั้นแล้วมาถึงจุดสุดยอดแล้วผมเคยเป็นมวยเงินแสนเคยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเป็นแชมป์ไม่รู้กี่เส้น
เออ ครับ อืม
ผมโคตรมีความสุขเลยคุณอย่ามองข้ามผมแต่ถ้าคุณมองข้ามก็มองไปผมไม่ได้สนใจ
นะ นี
ครับผ่ม
นะแต่ว่าเราเคยทำมาได้แล้ว
เคยทำได้ครับเคยเป็น
คือผมจำได้ว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเข้ามาใหม่ๆตอนนั้นโซเชียลก็กำลังมาใหม่กับวงการมวยเลย
ครับ
มันมีมหากราบกับคู่ปรับของเราก็คือจอมโหดเนี่ย
จอมโหดจอมโหดครับ
โอ้โหมีการโจมตีกันไม่เคยเห็นนะนัก muaythai ที่แบบ
ครับ
โพสต์กันไปโพสต์กันมาแล้วแบบเออ
ด่ากันไปด่ากันมาครับ เขาเขาเป็น
ตอนนั้นอ่ะผมอยากรู้ว่าโกรธกันจริงไหม
ครับ โกรธจริงครับผมแต่ก่อนผมไม่สนิทกับเขาเขาเป็นนักมวยที่ชอบขี้ฟ้อง
โกรธจริงเหรอ เออ
ฟ้องกรรมการอย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ในคำนี้ผมยังจำได้นะแปดปีแล้วผมผมก็ได้ยินคำนี้
จริงๆเออ ผม ผมตีหน้าขาเขาก็หาว่าผมตีกระจับจอมโหดเขาจะมีลูกตุกติกเวลาเขาหมดแรงเขาจะฟ้องกรรมการทำมาเนี่ยตีกระจับตีแบบผมเป็นคนจะไม่ตีกระจับอยู่แล้ว
เออ อ๋อ <laughs>
ผมก็ตีหน้าเขา
อืม
พอด่าไปด่ามาพอผมแพ้ปุ๊บก็ ก็ด่ากันไปทางเฟซแหละสมัยก่อนครับ
ขึ้นจริงนะแต่ว่าก็สุดท้ายเนี่ยโหรักกันมาก
ครับ ก็มาถือว่าโอเคไปกินข้าวด้วยกันเขาเปิดค่ายใหม่ก็ไปแสดงความยินดีทำกับเมื่อสองอาทิตย์ก่อนก็ไปทำลาบก้อยให้กินครับบอกว่ากินไปก่อนนะจะได้มีแรงต่อยรายการวันวันที่ยี่สิบสามนี้เอาให้ดีบอก
อืม ครับ อืม นะ แต่อย่าลืมโบนัสด้วย
เห็นบอกว่าจะเลี้ยงเนื้อห้ากิโลครับถ้าได้โบนัสครับ
โอ้โห นะอิ่มๆเลยนะ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าวันฉลองกับจอมโหดเนี่ยต่อยกันมากี่ครั้งครับ
สิบเอ็ดเที่ยวมาครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดหรือสิบสองประมาณนี้ครับ
ก็ต่อยกันมาเยอะมาก
เยอะครับพอชนะคนละครึ่งแล้วไฟสุดท้ายไฟล่ำลากันจะไม่ชกกันช่องเจ็ดแต่ผมยังคาใจผมอ่ะไม่เลี้ยงผมเลยครับผมผมได้นับก่อนแล้วมาได้นับผมคืนแล้วมายำผมเนี่ยผม
<laughs> ผมเจ็บนะ
พูด เจ็บใจมากครับตอนนี้พูดเลยแค้นที่หายพูดแล้วขึ้นครับ
เออ <laughs> แล้วก็ถือว่าเป็นสีสันนะผมเองก็ติดตามวันฉลองเห็นมีหลายคลิปนะบางทีเนี่ยร้องไห้มั่งอะไรมั่งมันจริงไหมไอ้ร้องไห้ไม่มีทิ้งผมชอบมากเลย
ครับผม ก็ ก็มีจริงมีจังบ้างแหละครับผม
อ่ะจริงเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ผมนึกว่าเป็นการแสดงอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
บางทีก็เศร้าเศร้าจริงแบบบางทีแล้วตลกตลกเนี้ย
ครับ
ใครคิดบทให้
คิดเองทำเองครับผมคิดเองทำเองแล้วเวลาเวลาเราคิดอะไรปุ๊บมันก็จริงๆจังเลยอย่างนี้ครับ
อืม อ่ะก็เรื่องของวันฉลองกับจอมโหดเนี่ยก็ถือว่าเป็นมหากาพย์กันไป
ครับผม ครับ
มีโอกาสเนี่ยผมเอาจริงนะอันนี้ในใจผมนะผมอยากเห็นอีกสักไฟต์หนึ่งแบบอำลาทั้งคู่ชกโชว์อะไรเงี้ยมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหม
ถ้าถ้าชกโชว์เนี้ยจะได้อยู่ครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมอ้วนกว่าเขาเยอะครับเพราะเขาต่อยอยู่ร้อยสิบห้าปอนด์
เออ <laughs> คือไม่ต้องช่างไม่ต้องอะไรแต่ขอแบบปิดตำนานอ่ะ
ถ้าไม่ต้องชั่งเนี่ย ได้ครับผมถ้าต่อยกันแบบโชว์อะไรนี้ได้อยู่ครับ
เออ นะก็โอกาสก็มีความเป็นไปได้
ครับผม แต่ผมใส่จริงนะครับผมแค้นอยู่
<laughs> เอามาพูดถึงรายการวันลุมพินีบ้างโอ้น้องๆในค่ายของ
ครับผม
ของ พี เค เนี่ยก็ได้ สามแสนห้าหมื่น มาเยอะแยะเลย
โคตรดีใจกับน้องๆเลย
อยากไปต่อยไหมวันแชมเปี้ยนชิพวันลุมพินีเนี่ย
วันลุมพินีเนี่ยผมผมผมบอกเดียวว่าไม่ว่าจะเป็นค่าตัวไม่ว่าจะเป็นค่าโบนัสนี่
ไม่เอา
เขาให้เยอะมากครับ
อ๋อนึกว่าไม่เอา
ให้ให้แบบให้จริงๆจังแล้วก็ให้นักมวย
เออครับ
ลืมตาอ้าปากได้
อืม
ผมโคตรอยากต่อยเลยผมโคตรอยากได้นวมเลยแต่บอกคำเดียวว่าสภาพผมมันไม่ไหวครับผม
โอ้โหนี่เรายอมรับเองเลยนะ
ให้ผม ขับให้ผมเจ็บแรงไว้เดินนะครับ
<laughs>
นวมก็สวยและสามยกเองอ่ะมาดีแรกก็คือแรกอะไรประมาณนี้ครับ
เออ แล้วผมในใจลึกๆเนี่ยผมคิดว่านี่วันฉลองจะไฟท์ไหม
ก็สภาพมันไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมให้น้องๆที่เขาพร้อมดีกว่า
เออ ครับ
ให้ดีใจกับน้องๆเขาดีกว่าที่เขาได้โบนัสได้ค่าตัวแพง
อืม
ค่าตัวหกล้านได้ค่าตัวโบนัสสามแสนเจ็ดแสนผมโคตรดีใจกับน้องๆเลย
แต่ก็อย่าลืมเนื้อสักคนละโลสองโล
เนื้อคนละโลกันแล้วแต่น้องที่น้องจะให้ครับคนไหนให้ก็ดีหมดครับผมคนไหนไม่ให้ก็ไม่ดีครับ
<laughs> นะฮะ เรามาเข้าโหมดซีเรียสกันบ้างดีกว่า
ครับผม
หลายคนเนี่ยบอกว่าโอ้วันฉลองหมดสภาพแล้ว
ครับ
เลิกเถอะ
ครับ
อย่านู่นอย่านี่เลย
มันมันมัน
ในความคิดเราเนี่ยฟังคำความเห็นตรงนี้แล้วเรารู้สึกยังไงก่อน
ครับ ถามว่ามันมันไม่รู้สึกอะไรแหละมันรู้สึกอิ่มตัวแล้ว ที่เขาบอกว่ามีสภาพมันก็จริง
อืม ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบกว่ากิโลแล้ว
อืม
เล่นเชิงกับฝรั่งก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ถามว่าก็ยังออกจะออกกำลังกายหน่อยไม่ปล่อยตัวลองซ้อมดูหน่อย
ครับ ครับ
เพราะมันบางทีมันก็ยังเหม็นกลิ่นสาบนวมอยู่ครับผม
คือเรายังผูกพันกับวงการมวยแน่นอน
ใช่ครับแต่ถามว่าถ้าเลิกวันไหนนะบางทีแล้วมันมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าผมเลิกไปแล้วผมกลัวชีวิตผมแบบว่าผมไม่อยากยุ่งกับวงการมวย
ครับ
เพราะว่าผมต่อยมวยมาตั้งแต่หกปีเจ็ดปีตอนนี้ผมสามสิบหกแล้ว
อืม ครับ โอ้โหสามสิบปี
ผม ขับผมอยู่ในวงการนี้วงการวงการหลายๆค่ายไปอยู่ทั่วประเทศนี่ครับ
ครับ
อยู่กับเวทีโน้นเวทีนี้มันจะเป็นแบบนี้มันกลัวแบบว่าถ้าเราไปออกตัดสินไปแล้วว่าเลิกไปแล้วล่ำลาลูกพี่แล้ว
อืม
เราจะไม่เข้ามาอีกเลย
คือถ้าวันที่วันฉลองเนี่ยนะครับตัดสินใจจะเลิกจากการเป็นนักมวย
ครับ
จะไม่เข้ามาวงการมวยเลย
ไม่เลยครับ
เราบอกขอพอเลย
พอเลยแล้วผม
จะไปทำอย่างอื่นธุรกิจอะไรก็ว่ากันไป
ทำอย่างอื่น ตอนตอนนี้กำลังจะหาเงินซื้อควายมีควายแล้วสี่ตัว
นะก็เอาเป็นว่าณเวลานี้เนี่ยเราอัดคลิปกันอยู่วันนี้เนี่ย
ครับ
ยังไม่เลิก
ยังไม่เลิกยังยังอยู่แบบนี้ยังซ้อมยังอยากต่อยอยู่แบบนี้ครับ
เออ ยังอยากชกอยู่แต่ก็ถ้ามันเหมาะสมเวลามันได้จริงๆนะโอ้แฟนมวยก็ใจชื้นนะสำหรับแฟนคลับนะครับ
ครับผมยังอยากชก ครับ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับผม ครับ
พูดถึงชีวิตหลังเลิกมวยก็แล้วกันว่า
ครับ
สมบัติพัสถานหรือว่าเงินเก็บอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
พอเลี้ยงตัวเองแบบคิดว่าอยู่สบายหรือยัง
ผมว่าพอได้นะครับชีวิตก็ขอแต่ไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่ต้องไปกู้ดอกละร้อยยี่มาก็อยู่ได้ครับผม <laughs> แล้วก็ยังมีคอมีวัวมีควายมีพื้นที่ที่ซื้อไว้ที่เราสะสมมา
นะ
แล้วก็ช่วงหลังก็มาเริ่มทำ
อืม
YouTube ทำแฟนเพจก็ยังพอมีได้ค่าใช้จ่ายครับผม
ครับ นะก็เรียกได้ว่าไม่ไม่ลำบากแน่นอน
จุดตรง ไม่ลำบากไม่ลำบากครับผม
นะถ้าลำบากคงไม่กินซอยจุทุกอาทิตย์นะ
ครับ ครับผมบางคนคิดว่าผมจะเลิกมวยผมไม่ผมจะเลิกไหมไม่เลิกไหมเออมันเลิกไปเถอะจับมันต่อยนะมันอยากต่อยโน่นต่อยนี่ผมบอกคำเดียวว่าผมไม่ชกมวยผมผมก็อยู่ได้
อืม สบายสบาย
ผมผมไม่ร่ำรวยแต่ผมก็อยู่ได้ไม่เดือดร้อน
อ่ะพูดถึงรายการวันลุมพินีอีกนิดนึงแล้วกันนะครับมีความเห็นกับในวันลุมพินียังไงบ้าง
ครับ ผมเชื่อว่ารายการวันนี้ทำให้แบบว่าขึ้นมาเยอะเลยครับวงการมวยครับ
ฮะ
ทำให้นักมวยลืมตาอ้าปากได้
ครับ
จากค่าตัวหลายๆล้านหลายๆแสนที่เห็นเนี่ยเขาให้จริงและเขาให้โบนัสถือว่าสุดยอดมากผมอยู่กับวงการมวยมาสามสิบปีไม่มีศึกไหนไม่มีรายการไหนที่จะให้เยอะแบบนี้ครับอันนี้เขาให้เยอะมากเลยขนาดมวยที่เลิกต่อยไปแล้วหลายๆค่ายก็ยังอยากกลับมาต่อยเพราะรายการวัน
อืม ครับ
แล้วก็ดาราอีกบางคนเขาไม่ติดตามเรื่องมวยเลยพอเห็นรายการวันลุมพินีช่องเจ็ดสีหรือว่ารายการวันใหญ่เนี่ยเขาก็เปิดดูกันหมด
อืม ครับ
เขาก็รู้จักเพราะ muaythai เพราะรายการวัน
ครับ
คือพูดง่ายๆเลยว่าพอมีรายการวันมันทำให้ muaythai เราเนี่ยขึ้นมาเยอะๆเลย
อืม
ครับ
อ่ะนี่คือทั้งหมดของวันฉลองในวันนี้นะครับขอบคุณนะพี่เต้ยหรือว่าวันฉลองสจโต้งมากนะครับนี่นะรักมากวันลุมพินี
ครับ ครับผม ครับผม
มีโอกาสก็อาจจะได้เห็น
ได้เห็นได้เห็นเดินผ่านไปเชียร์มวยครับเดินผ่านไปเชียร์มวย
อ่าได้เห็นตามเวทีมวยแน่นอน
ครับผมเห็นเขาได้โบนัสก็อยากได้แต่สภาพมันไม่ไหวครับผม
ครับอ่ะให้พี่วันฉลองครับฝากอะไรกับกล้องหน่อยฝากอะไรกับแฟนมวยหน่อยฮะ
ก็วันฉลองก็ยังอยู่ พี เค เหมือนเดิมนะครับก็ยังไม่เลิกครับก็อยู่แบบนี้แหละแล้วก็เห็นรายการวันต่อยก็มีแต่ดีใจกับน้องๆครับผมสภาพมันก็ยังอ้วนอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
นะก็ชีวิตมีความสุขดีไม่ต้องห่วง
มีความสุขดีครับผมครับ
นะก็ติดตามคลิปตลกๆของพี่วันฉลองต่อไป
ครับผม ไม่ว่าจะเป็น TikTok แฟนเพจ YouTube วันฉลองล่ะครับผม
วันนี้ครับก็เรียบร้อยไปนะครับกับการสัมภาษณ์นะในรายการคุยมุมสังเวียนนะครับกับวันฉลองนะซ้ายอันธพาลแหมเท่มากๆนะครับวันนี้ก็ได้ยืนยันเรื่องราวต่างๆแล้วก็ได้ฟังจากปากของพี่วันฉลองเองเลยนะครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงต้องลาแฟนมวยท่านไปก่อนแล้วครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ